นะครับแป๊บซี่ครับ สี่สี่ อ่า สี่สี่
ร้อยสองผ่าน
โอ้โหเป๊ะเลย ลงไปลงไปเร็วเร็ว
ครับ
เอาเลย
แท็กซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
ชกกัน
เนื้อตัวนะฮะ
สี่สิบสี่โลนะก็ตกลงกันประมาณนี้มาสอบครั้งแรกก็พอดีเลย
ครับ ครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่โลครับ
สามสี่โล
สามสี่โลนะสามสี่โลตอนอากาศหนาวๆนี่เหนื่อยไหม
ไม่ตื่น
เหนื่อยนะแต่ก็ทำมาเต็มที่เลยนะครับแล้วเราวันนี้ต้องเจอกับ
อ่า
เสือบอล
เสือบอลนะเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามาไหม
ดูครับ
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ผมมวยเข่าครับ
ใครเขาเหรอเขามวยเข่าและเราอะ
ก็มวยเข่าครับ
มวยเข่าอย่างนี้เข่าชนเข่าใครถอยนี่เสียเปรียบเลยใช่ไหมแล้วเราถอยไหมเนี่ย
ต้องรอ
ต้องรอดูจังหวะเนาะแล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ค่ายมวยซูจีครับ
ครับตอนนี้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้างที่ค่ายนี่หลักๆเลย
หลายคนไหม
ครับ
หลายคนนะเก็บตัวมากี่วันครับไฟนี้รวมๆแล้ว
เออ
ก็ เป็น เดือนหนึ่งครับ
เป็นเดือนนะหลังจากที่แพ้มาเออ
จูนอยู่จูนอยู่จูนปรับ
เช้าเช้ายังมึนๆอยู่เออ
เออ
นะครับแล้วผลงานช่วงหลังนี่ชกทุกเดือนเลยไหม
ก็
ตลอด
ครับ
เกือบเกือบทุกเดือนเลยนะนะคิดว่าร่างกายให้กี่เปอร์เซ็นต์กลับมารอบนี้เนี่ยปีนี้
ล่า
ก็ หนึ่งร้อยครับ
เต็มร้อยนะครับผมเออล่าสุดแพ้ใครมา
ล่าสุดเป็นไงล่าสุด
แพ้เด็กเมืองชลครับ
แพ้เด็กเมืองชนเออ
อ๋อ เพราะนั้นแพ้ยังไงแพ้ลูกเลยหมดแรงหรือว่าเข้ามา
ไปโดนไปโดนนับ
โดน
โดนก่อน
โดน
โดนโดนอะไรโดนหมัดอืม
พลาดก่อนนะนะ เออวันนี้เอาใหม่วันนี้เอาใหม่
เลยไล่ยากเลยนะครับผมอ้าวนี่แก้ตัวอายุอะไหรแล้วครับ
อายุสิบหกครับ
คนจังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าฮะ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่ครับ
ปล่อย สี่สิบเจ็ด
สี่เจ็ดนะคุณเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวย มวยเข่าครับ
มวยเข่าซ้ายหรือขวาครับ
มวยขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบหก
อ่าเราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วในชีวิตเนี่ย
อืม
เกินห้าสิบไหม
เออลาบ
เกินนะ
เออเอาฝากพี่น้องช่วยเชียร์หน่อยครับ
เอาฝากเลยฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเอา
ฝากช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
อืมครับ
สี่
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับนี่สี่พูดน้อยเอาไหมลุย
อาจารย์ถ่ายเลยครับ
เสือบอลฟ้าแฟนหรือว่า
มาแล้วเลย
ครับ
หนุมานครับ
ครับผมชกพิกัด
ร้อยร้อยสองครับสิบสี่โล
ร้อยสองเหลือสี่สี่โลเมื่อกี้มาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็สิบสี่ตรงเป๊ะครับ
ตรงเป๊ะเลยน้ำหนักนี้เราคุมมาเยอะไหม
ไม่ครับ
ประมาณกี่โลครับ
สามโลสี่โลครับ
สามโลสบายสบายสบายยังกดต่ำกว่านี้ได้อีกกี่โล
ประมาณนี้ก็ได้ครับ
ประมาณนี้ก็ได้เพราะชกกลางวันเนาะ
ครับ
เราซ้อมอยู่ที่
อยู่ฟ้าลงเสียครับ
ตอนนี้ผู้ปั้มผู้ซ้อมหลักๆใครช่วยเราบ้าง
สองพยัคฆ์แล้วก็ ปืน
เออ
อะไรคนครับ
นะหลายๆคนเลยนะวันนี้มาเจอกับ
นี่เป็นเสือ
แบบซี่
เป๊ปซี่ชอบกินไหม
บอลนะ
หวานเจี๊ยบ
ครับ
วันนี้หวานไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องลองดูแล้วไม่เคยเจอมาก่อนเลย
ใช่ครับ
วางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเจอเนี่ย
ก็ดูคลิปเขามาแล้วครับก็
อ่าเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เขาครับ
อ่าแล้วเราอ่ะ
แล้วก็มีสู้เหมือนกันครับ
เออ
แต่ก็ดักเอา
เขาบอกว่าวันนี้เขาจะไม่ถอยเลยแล้วเราจะถอยไหมเนี่ย
ครับ ก็ ดูเกมบนเวทีเอา
ดูเกมบนเวทีนะครับผมเราได้เคลื่อนไหวมากี่ไฟต์แล้วโควิดรอบเนี้ยปีเนี้ยเคลื่อนไหวกี่ไฟต์แล้ว
ครับ สามสี่ไฟต์ครับ
สามสี่ไฟต์ที่ไหนบ้างครับ
ก็ที่นี่สองครั้งครับ
แล้วก็ที่ราชดำเนินเป็นไงผลงาน
แล้วก็ราช ครับ ก็
นี่เป็นคู่เปิดหัวนะครับ
แพ้ที่ราชดำเนินแล้วก็ที่นี่หนึ่งครั้งครับ
เออก็ชนะหนึ่งแพ้สอง
ก็ชนะ ใช่ครับ ใช่
คิดว่าวันนี้สิ้นปีเอาคืนได้ไหม
เอา
เอาคืนได้นะนะครับผมอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสิบห้าปีครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
ก็ไปไปก็สิบเจ็ดครับ
เราพื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบกว่า
เราชกมวยนี่มารวมๆกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ จำไม่ได้ครับ
เกินร้อยยัง
เตือนแล้วครับ
ถ้าชกถ้ารวมแต่เด็กนะเอาฝากไปน้องเชียร์หน่อยครับ
ใช่ครับ
โอ้
ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมเลยครับวันนี้ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับนี่ครับเสือบอลครับ โอเค